และในเรื่องที่โดดเด่นอีกเรื่องหนึ่งของชาวราศีกุมนะคะ ชาวราศีกุมมีเกณฑ์การได้งานใหม่ ได้งานใหม่ทั้งในงานใหม่ แล้วก็ในความรับผิดชอบใหม่ๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
โหราวิวัฒน์
โหราวิวัฒน์อาจารย์แอนค่ะ
อาจารย์ศรีค่ะ การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบภาพรวมของชาวราศีกุมในเดือนตุลาคมนะคะ
อืม
ท่านสามารถดูคลิปนี้ได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีกุมเลยค่ะ
ราศีกุมคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม มีนาคม หรือผู้ที่ผูกดวงวางลัคนาแล้ว
ค่ะ
ลัคนาของท่านสถิตในราศีกุม ท่านคือชาวลัคนาราศีกุมค่ะ
แคปชั่นของชาวราศีกุมนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้คือ
ถึงเวลา
ถึงเวลาหาความชัดเจน
หาความชัดเจ น เราจะแยกการทำนายนี้ออกเป็นเรื่องที่โดดเด่นและเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะคะ
ค่ะ
เรื่องที่โดดเด่นของชาวราศีกุม ถึงเวลาหาความชัดเจน ในเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนสำคัญของชาวราศีกุม เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่เลย เพราะว่าดาวประจำตัวนะคะ ก็คือดาวราหูย้ายราศีค่ะ
อืม
ส่งผลเรื่องของความชัดเจนค่ะ อันดับแรกค่ะ ชาวราศีกุมในเดือนตุลาคมนี้นะคะ เป็นเดือนตุลาคมที่ชาวราศีกุมจะมีความเป็นตัวตนของตนเองที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น แคปชั่นเราบอกไปแล้วว่าถึงเวลาหาความชัดเจน
ชัดเจน
ก่อนหน้านี้ถ้าชาวราศีกุมเนี่ยตามหาตัวตนของตนเอง ตามหาช่องทางของตนเอง ตามหาช่องทางรายได้ ตามหาเพื่อน ตามหา connection คนช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์
อืม
ถ้าก่อนหน้านั้นได้คุณก็จะได้แบบอาทิเช่น อ่ะง่ายๆถ้าก่อนหน้านี้นะคะ ชาวราศีกุมเนี่ยต้องต้องการหาความรู้เรื่องของอะไรสักเรื่องหนึ่งคุณจะได้มาแบบครึ่งๆกลางๆ
อืม
หรือถ้าไม่ครึ่งกลางคือคุณได้มาไปลงคอร์สเรียนสักคอร์สหนึ่งอย่างเงี้ย กลายเป็นว่าอ้าว
อืม
เนื้อหามันอยู่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
อืม
ที่เหลือเป็นน้ำทั้งนั้นเลย หรือเนื้อหามีแค่ที่เรานำมาใช้ได้เนี่ยมีแค่ส่วนหนึ่ง ที่เหลือใช้ไม่ได้เลยแบบเนี้ย คุณจะไปตามหาอะไรทีละเล็กทีละน้อยมาประติดประต่อแต่ก็ไม่มีตัวตนของคุณที่มันชัดเจน ถ้าใครทำสายสื่อโซเชียล
อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ย ถ้าใครทำช่อง YouTube แบบเรา
อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ย คอนเทนต์ของคุณเนี่ยจะเป็นคอนเทนต์ที่ เออตามกระแสบ้าง อยากทำบ้าง ตามคนอื่นบ้างอะไรคือ จะมีหลากหลายมากๆแต่จังหวะนี้ค่ะ
อืม
ถึงเวลาหาความชัดเจนเนี่ย ในเดือนตุลาคมดาวหลายๆดวงประกอบกัน ส่งผลให้ชาวราศีกุมต้องหาความชัดเจนในตอนนี้เลย ตอนนี้นะคะ คุณจะได้แล้วว่า เฮ้ย ตัวตนที่มันสร้างรายได้ให้คุณจริงๆอ่ะคือเป็นแบบไหนคอนเทนต์ที่สร้างรายได้ให้คุณสร้างรายได้ให้ช่องของคุณเนี่ยคืออะไรถ้าในสายยูทูบเบอร์เนาะมีเกณฑ์ที่จะเจอช่องทางรายได้ของคุณตั้งแต่ในเดือนตุลาคมนี้ค่ะส่วนคนที่ทำงานในสายงานประจำก่อนหน้านี้คุณอาจจะต้องพึ่งพาพึ่งพิงอิงอาศัยหรือแบ่งรับแบ่งสู้กับเพื่อนร่วมงานแบ่งรับแบ่งสู้กับสังคมในที่ทำงานแต่ในจังหวะเดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปเป็นจังหวะที่ชาวราศีกุมหนึ่งคุณตั้งหลักได้
อือฮึ อืม อือฮึ
อืมไม่ใช่ว่าคุณจะไม่เอาเขาแล้วนะไม่ใช่แต่เป็นจังหวะที่ชาวราศีกุมเออตั้งหลักได้แล้วพอที่จะมีความเข้าอกเข้าใจอะไรในเนื้องานมากขึ้นแล้วไม่ว่าจะเป็นในงานที่ตนเองรับผิดชอบหรือว่าในงานขององค์กรนะคะแล้วชาวราศีกุมเนี่ยก็จะจัดการงานของตนเองได้โดยที่บางอย่างที่มันเหนื่อยมากเกินไปอาจจะลดทอนลง
อืม
มันเหนื่อยหมายถึงว่าเอาภาระของคนอื่นมาเป็นภาระของตัวเองด้วยแบบเนี้ย มันอาจจะลดทอนลงหรือคุณลดทอนไปเองหรือถ้ามาดูคลิปนี้ก็แนะนำว่าเออให้เวลาอะไรกับตนเองตอนนี้คุณสามารถเป็นตัวตนของตนเองได้แหละเออหรือถ้าคุณกำลังสับสนอะไรอยู่ให้มองมันให้ดีๆมันมีความชัดเจนที่ให้คุณเห็นอยู่และตัดสินใจได้เลยจ้ะและในเรื่องที่โดดเด่นอีกเรื่องนึงของชาวราศีกุมนะคะชาวราศีกุมมีเกณฑ์การได้งานใหม่ได้งานใหม่ทั้งในงานใหม่แล้วก็ในความรับผิดชอบใหม่ๆหรือว่าได้โปรเจกต์โครงการใหม่ได้งานที่เป็นงานเสริมในรูปแบบใหม่ก็ได้มันจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นหนึ่งพอตัวคุณเองเนี่ยตัวตนชัดเจนละ อาทิเช่นคนทำงานประจำ
อือฮึ
ก่อนหน้านี้คุณก็ไปอยู่กับเพื่อนเนี่ยแหละหัวหน้าก็ไม่รู้ว่าคุณมีความสามารถด้านใดเป็นพิเศษ
อืม
พอถึงเวลาที่เดือนตุลาคมนี้ถ้าคุณหาความชัดเจนให้ตัวคุณเองได้แล้วคุณจัดการกับความชัดเจนของตัวคุณได้เนี่ยหัวหน้าก็จะเล็งเห็นว่าเอ้ย
อืม
สีคนเนี้ยเขามีฝีมือทางด้านงานบัญชีนะที่เราอ่ะจะดึงเขามาอยู่ตรงส่วนนี้ได้แล้วเขาจะเติบโตไปได้
อืม อืม
มันจะเป็นแบบนี้ค่ะแล้วสุดท้ายชาวราศีกุมคนเนี้ยที่มีความสามารถแล้วสร้างความชัดเจนให้ตนเองได้อะก็จะถูกดึงมาอยู่ในหน้าที่ส่วนสำคัญแล้วคุณก็จะสามารถเติบโตไปได้เพียงแต่ว่าในเดือนตุลาคมนี้เป็นเดือนสำคัญที่คุณต้องเซตตัวเองตั้งตั้งหลักตั้งตัวตั้งระบบอะไรให้ตัวเองให้ดีแล้วก็
อืม มุ่งไปอยาก
ใส่ความชัดเจนของตัวคุณเข้าไป
อืม
อืมแล้วก็มุ่งไปเลยและขอแถมให้อีกนิดนึงนะคะสำหรับการเงินรายได้ในเดือนตุลาคมนี้ชาวราศีกุมเป็นจังหวะสร้างเงินสร้างรายได้แต่เป็นการสร้างรายได้แบบ เรายได้ที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลรายได้ที่เก็บตกเบิกจากที่ผ่านมาเป็นรายได้ในรูปแบบนี้นะคะรายได้ที่เคยแบบสร้างไว้แล้วแล้วก็มาได้ในช่วงนี้ค่ะเรื่องดีมีแล้วหาความชัดเจนอะไรก็แล้วแล้วเรื่องที่ต้องระมัดระวังคืออะไรคะพี่ศรี
อืม อ่า อ่านะคะก็อย่างที่น้องแอนบอกเลยนะชาวลัคนาราศีนะคะกุมก็คือต่อจากน้องแอนบอกเรื่องเงินนะเพราะฉะนั้นเรื่องแรกที่อาจารย์ศรีจะเตือนชาวราศีกุมก็คือเรื่องเงินโดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนแรกคุณมีเกณฑ์เสียเงินก้อนใหญ่นะคะนอกจากจะได้มาแล้วยังมีเกณฑ์เสียด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องปกติเนาะ
อืม
แสดงว่าได้มาจ่ายไปอ่ะโอเคข้อสองนะคะในเรื่องเกี่ยวกับความรักนะคะชาวราศีกุมในช่วงจังหวะนี้อาจารย์ศรีอยากจะบอกไม่ว่าจะคนมีคู่หรือคนที่กำลังมีคนเข้ามานะในเรื่องความรักมันไม่หวานเอาซะเลยนะคะแสดงว่าหนึ่งถ้าเกิดว่าใครอ่ะโอเคไม่ชัดเจนอึมครึมนะสมมติคบอยู่ ช่วงเดือนนี้โดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยมีเกณฑ์เลิกจบนะคะไปหายนะคะเพราะงั้น
อืม
อันนี้คือความหมายของความรักที่ยังไม่ได้ลงตัวนะส่วนใครที่แบบว่าปัญหาครอบครัวเนาะก็อาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่แบบกระทบกระทั่งหรือมีปัญหาเกิดขึ้นแบบกระทันหันหรือปัญหานั้นน่ะยืดเยื้อยาวนานมาแล้วเพราะฉะนั้นหนึ่งถ้าชาวลัคนาราศีกุมเนาะ
อืม
ไม่อยาก เปลี่ยนแปลงในเรื่องเกี่ยวกับความรักอยากให้คงไปอย่างนี้ไม่อยากเลิกไม่อยากอะไรก็ขอให้อดทนก่อนนะคะอ่าอย่าเพิ่งอะไรมากมายอย่าเพิ่งแต่ตัดไปตัดสินใจอย่าเพิ่งไปวกวักโวยวายนะเพราะฉะนั้นลองหาความชัดเจนก่อนตรงนี้ก่อนแล้วคุณจะรู้เลยว่าครึ่งเดือนหลังของคุณน่ะมันจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะนี่คือความหมายในเรื่องความรักเพราะฉะนั้นช่วงจังหวะนี้ก็หาความชัดเจนเอานะคะแต่ความชัดเจนนั้นจะได้ในช่วงครึ่งเดือนหลังค่ะอ่ะอันนี้เรื่องความรักเนาะไม่ได้หวานนะนะคะ
อืม
อีกเรื่องนึงอันนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันนะคะมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยหรือนะคะคนที่เป็นครอบครัวของเราอย่างเช่นพ่อหรือผู้ชายฝั่งพ่อมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะเพราะฉะนั้นคนราศีกุมในช่วงจังหวะนี้มีเกณฑ์ไม่สบายนะหรือคนในครอบครัวของเรานะมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยอันนี้ต้องระมัดระวังดีๆนะคะถ้าเกิดไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไกลอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันเพราะงั้นคุณไม่ว่าจะทำอะไรนะคะขอให้ระมัดระวังในช่วงจังหวะนี้นะคะ
อืม อืม อืมอืม
อย่าอย่าประมาทเลินเล่อนะคะต้องมีความเขาเรียกว่ามองอะไรให้ชัดมองทางก็มองให้ชัดจะเดินทางก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะเพราะงั้นช่วงจังหวะนี้ดูแลตัวเองและคนในครอบครัวถ้าเกิดว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะน้องแอนบางทีมันไม่สามารถที่เราจะแบบ
อืม
control ได้ก็ขอให้เขาเรียกว่าตั้งสติดีๆแล้วก็ค่อยๆแก้ไขไปนะคะแล้วพอปลายเดือนปุ๊บมันก็จะค่อยๆดีขึ้นในด้านที่เรื่องเกี่ยวกับงานและเอกสารสัญญาคุณจะมีโอกาสผิดพลาดทางเทคนิคมีปัญหาโดยที่ไม่โอ้โหแบบอยู่ๆก็ฟุบขึ้นมาอ่ะอันเนี้ยนะในเรื่องเอกสารสัญญาหรือในเรื่องความผิดพลาดในเรื่องงานนะคะที่เราไม่คาดคิดเนี่ยอาจจะต้องนะคะแก้ไข หรือระมัดระวังให้ดีโดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนคุณจะมีปัญหาในเรื่องงานมากเป็นพิเศษนะคะในช่วงจังหวะนั้นเพราะฉะนั้นค่อยๆแก้ไขนะคะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามามีความชัดเจนเข้ามาแต่ถามว่าคุณต้องเหนื่อยคุณต้องแก้ปัญหานะคะไม่ใช่ว่ามันสบายนะคะเพราะงั้นก็อันนี้ให้เตรียมใจไว้นะคะหรือมันมีปัญหาอุบัติเหตุฉุกละหุกขึ้นมาเลยในเรื่องงานก็แก้ปัญหาไปแค่นั้นเองนะคะ
อืม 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 อืม
อันนี้เป็นเรื่องที่อาจารย์ศรีระมัดระวังนะคะให้ชาวราศีกุมในช่วงเดือนนี้นะคะก็จะประมาณแค่นี้ค่ะ
ก็ขออวยพรชาวราศีกุมนะคะ ชาวราศีกุมถึงเวลาหาความชัดเจนให้เจอความชัดเจนในทุกๆเรื่องค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ให้มาแบบชัดๆเจนๆไปเลย ใครรองานอยู่ให้ได้แบบชัดเจน ใครรอเงินอยู่เงินแบบเรือนรางเหลือเกินค่ะอาจารย์ก็ขอให้ได้เงินแบบชัดเจนค่ะ ใครรอความรักอยู่ก็ขอให้เจอคนที่ชัดเจนเช่นเดียวกันนะคะ
ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยปัญหาอุปสรรคทุกด้านขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะแล้วก็ได้เริ่มอะไรใหม่ๆที่ชัดเจนแล้วก็มีเงินมีทองทำให้เราสามารถเจริญรุ่งเรืองได้ค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ค่ะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ใช่ก็กดแชร์นะคะ แต่อย่าลืมกดติดตามช่องโหราวิวัฒน์เราให้ด้วยค่ะ
สำหรับท่านใดที่สนใจตรวจดวงชะตาแบบเจาะลึกแล้วก็ส่วนตัวนะคะติดต่อมาตามลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ
แล้วเจอกันใหม่ในเดือนหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ